รายการเลยค่ะ ลูกค้ามาดูกับปาเจโร่สปอร์ตลูกค้า จี ที กันนี้ค่ะตัวรถ สองพันสิบจุดสองพันสิบ นะ สองพันเท่าสี่รถเกียร์ออโต้ค่ะ ออโต้เซฟเกียร์พัดมีให้ลูกค้าสีเทากันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
เชิญค่ะ
หนึ่งท่านที่เราเปิดราคามาก่อนแล้วแสนสี่ที่ร้านหน้ารถให้ราคามาค่ะออนไลน์ชุดต่อบิดนะคะที่เลยสองพันราคาเป็นออนไลน์ราคาชุดต่อยกใหม่กันลูกค้าแสนสี่หมื่นสองพันออนไลน์นะสี่พันที่ร้านราคาเป็นหกพันแปดพันราคาเป็นแล้วก็หนึ่งสิบแปดที่ร้านนั้นได้มากกว่านี้ห้าศูนย์ออนไลน์ราคาเป็นแล้วก็ชุดต่อยกใหม่ราคาสองพันราคาเป็นแล้วก็แสนห้าหมื่นสองพันออนไลน์ชุดต่อไปต่อได้เลยค่ะแสนห้าหมื่นสองพันห้าสิบพันราคาเป็นแล้วก็หนึ่งห้าสี่ออนไลน์ชุดต่อไปต่อได้เลยนะลูกค้าถ้าได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะแสนห้าหมื่นสี่พันหกพันที่ร้านราคาเป็นแล้วก็หนึ่งห้าหกที่ร้านออนไลน์ชุดต่อบินใหม่ได้เลยนะหนึ่งห้าหกที่ร้านแล้วก็แสนห้าหมื่นแปดพันออนไลน์ราคาเป็นแล้วก็ที่ร้านอีสบายไม่ให้ยกได้เลยค่ะหนึ่งห้าแปดออนไลน์ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นพันออนไลน์นะหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่ง
เปลี่ยน เปลี่ยน นับหนึ่ง
หกศูนย์ออนไลน์ราคาเป็นแล้วก็มากกว่าแสนหกเชิญเลยค่ะหนึ่งแสนหกพันหกสองที่ร้านราคาเป็นแล้วก็แสนหกหมื่นสองพันที่ร้านแล้วก็เอาแล้วชุดต่อไปต่อได้เลยแสนหกหมื่นสองพันที่ร้านแสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันนับสองหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันบาทอยู่ที่ร้านนะหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันบาท
เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
สี่พันออนไลน์ค่ะชุดต่อยกใหม่นะคะลูกค้าหนึ่งหกสี่นะคะแล้วแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันนับสองหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันอยู่ที่ออนไลน์นะหกพันที่ร้านแล้วค่ะไปแล้วก็หนึ่งหกหกที่ร้านแล้วค่ะได้มากกว่าเรือหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันนับหนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่นหกพันนับสองแสนหกหมื่นหกพันด้านหน้านะแปดพันออนไลน์แล้วค่ะไปแล้วก็ไอ้สมัยไหมลูกค้ายกได้เลยค่ะหนึ่งหกแปดออนไลน์ค่ะหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันนับหนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่นพันนับสองแสนหกหมื่นแปดพันอยู่ที่ออนไลน์เป่าเลขสามศูนย์หกห้าแปดแสนหกหมื่นแปดพันบาท
นับหนึ่งนับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคาหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทราคาที่ลูกค้าหมายเลขสามศูนย์หกห้าแปดสามศูนย์หกห้าแปดประมูลได้ที่ราคาหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทออนไลน์ประมูลได้ไปขอบคุณออนไลน์ค่ะ